ค่ะเมื่อนี้สิจุดธูปไหว้ออกพรรษาเนาะจ้าเนาะ เอฟ ซี ก็ไปได้ทั้งไทยและลาวเนาะค่ะเนาะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ไปได้รัฐบาลไทยเนาะค่ะเนาะจุดเทียเดียวแล้วเลยสาธุให้มาทั้งเลขไทยเลขลาวเด้อจะจุดตำลาวพรุ่งนี้นะคะ
ครับ
มืออื่นตำลาวมืออื่นจุดธูปเนาะค่ะเนาะจุดธูปให้เลยเนาะค่ะ ผู้ใดมัก คันผู้บ่มักก็ไปรัฐบาลไทยหยิบลอตเตอรี่เนาะค่ะมื้อคืนกับฝันแล้ว
ครับ
ฝันว่าไปขอเลขกับพระธุดงค์เนาะค่ะเพิ่นให้มาศูนย์สามไปตำลาวก็ได้เด้อมื้ออื่น
โอ
เดี๋ยวเบิกทรัพย์จะบ่ายก่อนมื้อนี้น้องลิต้าสวัสดีค่ะ
้ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
อีดาฝันบ่ เอา กายวาจาจิตตังอหังวันทา นาคาธิบดีปูสีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ กายวาจาจิตตังอหังวันทา นางพญานาคินีที่ปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิ สาธุสาธุปูสีสุโธญาปทุมมาลูกหลาน ขอโชคขอลาภให้ถูกทุกงวดเพิ่งตามเล่าวและเลขไทย ขอให้ลูกให้หลานได้สวดเด้อสิบูชาองค์ปู่องค์ย่ามาตั้งณว่างบ้านนาคราชแม่เบิกทรัพย์เด้อบ้านพญานาคแม่เบิกทรัพย์นี่ล่ะลูกหลานอยากขอมาบูชาขอให้คือสามตัวเด้อลูกที่จุดธูปไปนี่ให้ออกขึ้นสามตัวออกขึ้นตำเล่าวมืออื่นแล้วก็เลขรัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดขอให้เป็นโชคเป็นหมานสาธุมื้อนี้ลูกหลานนำบายศรีผลไม้มาคู่บุรีมาถวาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทวดามื้อนี้ออกพรรษาแล้วเด้อปู่ศรีสุโธย่าปทุมมาย่าสองนาง ปู่ดำและก็ภูมิเจ้าที่เจ้าฐานสถานที่แห่งนี้ลูกหลานมาบวงสรวงรำถวาย ขอให้เป็นโชคเป็นชัยเป็นสิริมงคลพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะ อังากะสางากะสางากะสางากะสะหังลุกาอหังลุกาอหังลุกาอเนกาอันตรายาปิวินาศสันตุอเสสโต ยัตโนยัตนังยัตตังยัตติอุอุอิอิปริวันตังพันเตสังโฆนะโมพุทธายะข้าพระเจ้าขออาราธนาเทวดาทั้งหลาย ทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินลึกลงไปใต้พระบาดาลเหล่าเทพเทวาทั้งหลาย เหล่าครูบาอาจารย์ทั้งหลาย องค์พญานาคราชทั้งหลายลูกหลาน มาขอขมาและไหว้บวงสรวงรำถวายในมือนี้ขอให้เป็นโชคเป็นชัยขอให้ร่ำให้รวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ขอให้ดวงดีตลอดปีตลอดชาติ สายบุญสาย เอฟ ซี ที่ติดตามเพิ่นร่วมบุญมาเฮงให้เพิ่นได้หลายให้เพิ่นได้เป็นร้อยเท่าพันเท่าให้ถูกให้ได้เงินเทวดาสู่งวดสู่งวดเด้อให้เกิดอภินิหารปาฏิหาริย์ด้วยนะโมพุทธายะนะมะปะทะ สิ่งใดบ่ดีอย่ามากำกายลูกหลานลูกหลานขอบารมีเทวดาครูบาอาจารย์ ปู่พญานาคย่าพญานาคทุกๆพระองค์ปู่แปดศอกย่าแปดศอก เจ้าย่าเมืองลับแลย่าสองนาง คุ้มครองข้าพเจ้าและบริวารของข้าพเจ้าทั้งหลายเหล่านี้ผู้มาร่วมบุญร่วมศรัทธาให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวย เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีสิ่งใดบ่ดีให้ปัดเป่าออกไปขอให้ผู้โดนจิตโดนใจให้ย่าโดนจิตโดนใจ ให้ลูกหลานมาตุ่มมาโฮมกันมาร่วมเฮ็ดร่วมสร้าง ให้เพิ่นมีโชคมีลาภมีโชคมีหมาด้วยนะโมพุทธายะสาธุสาธุพุทธังเปิดธรรมังเปิดอรหังพุทโธอุอะมะโชคลาภอุอะมหารวยรวยรวยด้วยนะแม่ตามหานิยมอุอะมหาเศรษฐีดวงนาคราชอุอะอุอะมหากริยตารังเอเตมหากยตัมปกายตารังข้าบริข้าพเจ้าขออัญเชิญเหล่านาคทั้งหลายมาประจบณที่นี้ซอยข้าพเจ้าสร้างให้สำเร็จด้วยนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะนะมะพะตะนะโมตัสสะภะคะวะโต
สาธุ
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุ
โอมกูจะครอบแผ่นฟ้าและแผ่นดินกูจะครอบทั้งมหาสมุทรและสายสิญกูจะครอบทั้งพระอินทร์และพระพรหมกูจะครอบทั้งพระยมและพระกาศกูจะครอบทั้ง จตุโลกบาลทั้งสี่กูจะครอบทั้งตัวของกูและบริวารของกูกูคือลูกปู่เจ้าสมิงพรายคู่กูใส่ให้เลี้ยนมุ่นเรียกมุ่นคุณมุ่นคุณกลคุณคาถาอย่าได้ไปไกลจากตัวกูโอมประสิทธิแก่กูโอมสวาหะสวาหะสาธุสาธุเงินไหลนองทองไหลมาด้วยนะ สาริติ สาธ
สาธุุสาธุครับสาธุ
นิมนต์ปู่เอ้ยงาเอ้ยมาพา หน้าขี้หน่อยน้องดีตาให้ล่ำฟอนล่ำอ่อนล่ำงามในเด้อ เปิดโชคเปิดลาภเด้อ เดินไปลูกเดินไปข้างหน้าข้างหน้า อ่าสวดสวดให้น้องลิตากดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้า
โยนาคาสุปันนานังโยนาคาสุปันนานัง นาคานังสัทธังสุตวา เทวานังสัทธังสุตวาสิริจันทรามหานาคาชาองค์ดำคำแสนสิริจันทราข้าพระบาทบูชาองค์นาคานาคาราพระโยคุณวันทาข้าบูชานาคาราบูชาองค์ท่านมาโยเยินอาบูชาทานบูชาโยเยิน พื้นที่ภพบรรจงธรณี ทั้งพื้นที่ภพทั้งเมตตา รีวายโยอัคคีธรณีคงคาองค์ดำคำแสนสิริจันทราฤทธิองค์นาคาพระบุญญาบารมีฤทธิองค์นาคาพระบุญญาบารมี
น้องบ่เคยล่ำเนาะจ้าน้องบ่ได้ซ้อมนะคะ
ครับ
น้องรำสดนะคะ
มารอตั้งแต่
แต่เช้า
เก้าโมงเช้าเลยเจนุช
แม่น
ใช่
น้องลิต้ามารอตั้งแต่เก้าโมงเช้านะครับ
อ่าน้องรำ
อยากรำนะครับเนาะ
ตั้งแต่เก้าโมงเช้า
สดๆเนาะ
ครับ อันนี้คือน้องอยากรำนะครับ เอฟ ซี ครับ นะฮะ
แต่น้องก็บ่ได้ซ้อมนะ
น้องไม่เคยรำมา
น้องไม่ได้ซ้อมน้องรำสดค่ะ
ไม่ได้ซ้อมนะฮะคือน้องอยากรำเนาะ อ๋อนานาจิตตังนะครับนานาจิตตังนะฮะ
<laughs> เบิกทรัพย์มักศูนย์สามเด้อจ้าเด้องวดนี้
ขอสรรเสริญองค์นาไทยเทวาอาสรรเสริญองค์นาไทยเทวา
รำก็ต้องรำเพลงนี้ด้วยใช่ไหม
องค์ดำสิริจันทรา
เออเรามักรำเพลงเนี่ย
เพลงอื่นก็ไม่รำนะฮะ
องค์ดำสิริจันทราข้ามวลประชาบูชายอคุณกราบสักการะ บรรทัด ดคุณราชไทยแห่งบุญสิริจันทราราชไทยแห่งบุญสิริจันทราเอหิสังโฆปิโยนาคาเอหิสังโฆปิโยนาคา องค์เทวาสัพพาสิทธิ องค์นาคาสัพพาสิทธิพระบารมีปกปักคุ้มครอง
น้องไม่เคย ซ้อมนะคะน้องจะรำสดนะคะ เอฟซี น้องจะขอพรปู่ย่าแล้วก็รำถวายเนาะค่ะเนาะ
บูชานาไค สำเร็จดังปอง นาคดำเกิดของสิริจันทรานาคดำเกิดของสิริจันทรา
ปล่อยเลยลูกไม่เป็นไรปล่อยเลยค่ะ ค่ะคนที่มีบุญสัมพันธ์จะได้เห็นไลฟ์นี้เนาะค่ะเนาะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์น้องลิต้ารัวๆด้วยนะคะ คือน้องมีความสามารถในการฟ้อนแต่ว่าน้องไม่ได้ซ้อมมานะคะ น้องจะรำถวายพญานาคเป็นประจำเนาะค่ะเนาะ น้องอยากรำมากเด้เศร้าๆคุณค่ะ <laughs> สาธุค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับผู้ที่กดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเนาะเป็นความเชื่อความศรัทธาส่วนตัวเนาะค่ะเนาะ สาธุ
กูจะครอบแผ่นฟ้าและแผ่นดินกูจะครอบพระสมุทรและสายสิญจน์กูจะครอบพระอาทิตย์และพระพรหมกูจะครอบพระยมและพระกาฬกูจะครอบเท้าโลกบาลทั้งสี่กูจะครอบตัวกูกูเป็นลูกกูสามีไพรกูกูให้เรียกคุณมนต์และจามนและพระยามนอย่าได้ไปจากตัวกูโอม โอมประสิทธิแก่กู สว่า หัวจาริยังสรณังสรณัง อา อิมินาสกาเล นะ วจาริยังอภิชยามิ ราชการังคา อาคุณยกบ่อยอคุณนำทรงน้องเกตเสียงเพียงน้องใส ครอบไว้พวกเราแห่งสมิง วันหาน้องพร้อมสังฆา บูชาพนาหวยไทยกายาวาจาจิตใจ หวยไทยทวทูลบูชา เจ้าเจ้าสมิงราชาโน สันทาบูชาเจ้าของใจ โย หวยไทยสยเวทเวทมนต์ดล บันดาลสารานรื่นชื่นกมล คนพลาตานมันนี้มวยมอนมรณะไทยถอดถอนได้ดังประสงค์ เจ้าฝากเขาใจ สยองดับ ลงโอมเมตตา อาจาริยังพยาคังจิตวา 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 อาจาริยังพยาคังจิตวา
สี่หกสองค่ะ
ขอเพลงยาก
เสียงยาเนาะ เอา
สี่หกสอง
หึตัวไหนนะ
สี่หกสอง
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 สี่หกสองอีกแล้วเลข
จิตตั้งกายาวาจา หังวันทาส่งน้อมนบนำผู้สูงทรงกราบองค์ยาเจ้าเอ๋ย สวรรค์สร้างแป้งทรงก่อเกิดเป็นองค์เทพีนางพญานาชินียาสีปฐมมาเอ๋ย เราหงบุพชาติองค์นาคีสีบาดาลโลกประกายผมงามตระการวังคำชะโนดเมืองแมน แผ่นดินแห่งมนต์นาคาและองค์นาคีเจ้าเมตตาธรรมนำหนุนเขาของปู่เจ้าย่าท่านเอ๋ย
สดุดีองค์นาคีเจ้า ดวงพระเนตรดาวสง่างามผุดพอง นางฟ้านาคินดุจดังนินสว่างลา เพชรนินจินดาว่าสวยงามบ่เปรียบปลาน องค์นาคี พระหัตถ์จานีอ้อยซอยงามกว่าหงลำแทนวรกายเหลืองทองงามสุขอาราม องค์เอวนามงดงามคือไม่ลำแคน คิ้วโค้งโค้งคำโกงดังจันเสี้ยวเลี้ยวงามลือขานนามองค์นาคินีศรีปทุม มา ละแม่นมาบัดนี้องค์
โอ้ยเบิ่งกล้องให้แม่โบ พ่ออ่านบอก
ฮะ
นาคีเจ้าเสด็จเต้าแดงเหลืองสุขเทิงเหลืองเขียวแก้วดูดังแก้วแท่งทอง
เบิ่งกล้องให้แม่โบนะ
อะไรล่ะ
กองตบไม้ตั้งตีฉาบตึง
ไม่เปลี่ยน
แม่บัวนี่
พินดูยาเทวสินตั้งห่วมยินนำหอยออดอ้อยซ้อยจุติเห็นเป็นสง่าแก้วดวงน้ำใสโสภาองค์นางพญานาคีเจ้า เล่าองค์นาคน้อยใหญ่น้อมหายอก่อนน้อมวันทาต่อบุญญาองค์ทาน สุดเลิศล้ำละมิตรธรรมอันสูงใหญ่เสด็จใดด้านดาวสะสมสร้างบารมี อันมานีเป็นทรัพย์เป็นทองเป็นแก้วเป็นกองเต็มดองพระลงยาทาน บริวารนั้นกวางใหญ่ไพศาลองค์เทวีสิบาดาลประทานพรลูกหลานทาน ก่อนเชิญองค์เจ้ายามขึ้นมา ไหว้ พนมวอนถวายพรขอพรธรรมของเจ้า มา เอาใบสีตกแต่งดีขององค์ ถวายองค์เทพนาคาด้วยศรัทธาจากใจจริง
ไหนคะ
สัจจา
เนี่ย
และวาจา
ไหนคะ
ที่ทำมา ต่อองค์ ขอจงทรงบันดาลให้ท่านคนสำเร็จ
ถ้าเราขยขยับมานี่ใกล้จะตอนเที่ยง
ถวายพรพรบูชา
ค่ะแล้วถ้าสมมติแม่บูขยับมานี่เราต้องขยับกล้อง
องค์นาคา ญานิทาน
อืม
ทรงดลและบันดาลแม่ลูกหลานอย่าลืมมน ขอคุณพระชินสีนาคาคีแห่นาคา ทรงโปรดมาเมตตา ให้องค์ข้าสุขสมดังหวังสิ่งใดให้สม
เขาจะนอน เอาแม่บู
เฮามันมา
นะครับ ชัดไม่ชัดยังไงนะฮะ
ชัดไหม
เดี๋ยวนิ่งๆก่อนครับ นิ่งๆก่อน
วางบนโต๊ะไหมล่ะ
ไม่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  สี่บอกกำลังเห็น
สี่หกสองนะคะเลขธูป
เอาอ่านให้ฟังดีกว่าครับ
จ้ะอ่านเนี่ยโอ้ปะ
สี่หกสอง สี่เก้าสอง สามห้า แล้วก็สามศูนย์ครับ
ไปตามลาวได้
เอาชัดแล้ว ชัดแล้ว ตำลาวได้นะครับ
แล้วก็เลขรัฐบาลได้
ครับ
อันนี้ชอบส่วนตัวนะคะแต่ว่าไปหยิบลอตเตอรี่มาแล้วสามศูนย์
ครับส่วน สามศูนย์นี่มาจากไหนเบิกทรัพย์
ฝันว่าไปหาพระธุดงค์ ไปขอเลขเพื่อนให้สามศูนย์ตัวเดียว อันนี้ฝันเด้อพี่น้องข่อยฝัน
อืม อ่าฝันว่า
ข่อยก็บ่จักวันสิออกตัวใดดอกแต่ว่าข่อยถือกอยู่งวดบ่หันเออน้องเจนุช ข่อยถือกอยู่พี่น้องข่อยก็เลยดีใจ ข่อยมักฟ้อนมักล่ำถวายปู่ย่าเพิ่นเข้าฝันเพิ่นบอกข่อยมาฟ้อนมาล่ำเวลาถูกเลขนั่น ให้ถูกแล้วก็มาฟ้อนมาบวงสรวงเพิ่นโตน่ะมันเลือกแล้ว มันบ่คือผู้เขาบ่ได้เลือกผู้เขาบ่ได้เลือกน่ะซื้อจังใดก็บ่ถูกเพิ่นว่า อันนี้เพิ่นเลือกแล้วคันถูกต้องมาล่ำถวายคันล่ำถวายแล้วเพิ่นสิให้โชคดูดู ฝันเนาะค่ะฝัน
ในฝันใช่ไหม
แม่น น่ะเบิกทรัพย์ก็บ่ได้ซ้อมเด้เนาะ
อืม ครับ
บ่ได้ซ้อมล่ำจ้าเทีย เปิดเพลงได้ขึ้นคู่ได้กับฟ้อนได้โลดนะแม่
อืม
ค่ะ
เป็นแนวทางเนาะเบิกทรัพย์เนาะ
ค่ะ บ่แม่นเฉพาะเบิกทรัพย์ได้ เอฟ ซี มาฟ้อนก็ได้ค่ะผู้ใดถือก็มาฟ้อนเด้อค่ะเพิ่นมักค่ะพี่น้อง ก็มาขอเองก็ได้โชคลาภก็ได้มักไผมักมั่นเนาะ
ครับ ก็เป็นแนวทางนะครับเนาะ